เหรียญ 5 บาทรุ่นใหม่ ที่ติดอันดับความหายาก ทางช่องของเรามีความต้องการเช่นเดียวกัน ปีพ.ศ.ใดบ้าง สามารถรับข้อมูลข่าวสารทางช่องของเราในคลิปวิดีโอต่างๆได้นะครับ ช่องทางการติดต่อต่างๆก็สามารถดูได้ในคลิปวิดีโอ เราลงไว้ให้ในสคริปต์ต่างๆหรือว่าในคลิปวิดีโอต่างๆนั่นเองสามารถรับข้อมูลได้การซื้อขายแลกเปลี่ยนทางช่องของเรา 1. ถ่ายรูปของท่าน เหรียญต่างๆที่ต้องการขายส่งรูปถ่ายด้านหน้าและด้านหลังชัดๆมาที่ช่องทางที่เราลงไว้ให้ในคลิปวิดีโอ 2. เราตรวจสอบ แล้ว มีความต้องการในเหรียญ นั้นเราจะติดต่อกลับพร้อมกับราคาการประเมินเหรียญให้กับท่านหากพอใจท่านก็สามารถตอบรับ ข้อเสนอของเรามาได้แต่ถ้าไม่สนใจก็ปล่อยผ่านได้นะครับ และถ้าเกิดว่าเรา มีความต้องการเหมือนกัน อยากซื้อขายแลกเปลี่ยน เราจะจัดส่งช่องทางการซื้อขายแลกเปลี่ยน ช่องทางการส่งเหรียญ ที่อยู่ต่างๆเอาไปให้ท่านและก็สามารถส่งเหรียญตาม ที่ตกลงไว้ มาที่เรา เมื่อเราได้รับเหรียญแล้ว เราจะติดต่อกลับ พร้อมกับ ท่านต้องส่ง หมายเลขบัญชีมาให้กับทางช่องของเราเราจะโอนเงินให้นั่นคือการเสร็จสิ้นในการซื้อขายแลกเปลี่ยน นะครับนั่นคือวิธีการหลายๆท่านสอบถามว่าจะซื้อขายอย่างไรนะครับ เหรียญชนิดราคา5 บาทเหรียญนี้ ถือว่าเป็นเหรียญที่ พอมีราคาเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญที่มีสภาพเทียบเท่า UNC หรือว่าเหรียญ UNC แต่โดยทั่วไปแล้วเหรียญปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอันดับความหายากแต่อย่างใด นะครับหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่ามีเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้มีราคาไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันด้านหลังนะครับ นั่นคือเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2554 นั่นเองเขาผลิตออกมาถึง210 ล้านเหรียญนะครับ210 ล้านเหรียญซึ่ง UNC เขาประเมินที่50 บาทนะครับการซื้อขายโดยทั่วไปที่เหรียญผ่านการใช้งานยังไม่มีการซื้อขายนะครับนอกเหนือจากเหรียญ3 ปีพ.ศ.ต้นๆแล้วนะครับเหรียญปีพ.ศ.อื่นก็ไม่มีการซื้อขายสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะพี่น้องนี่ก็คือเป็นคลิปที่สามารถ พี่น้องสามารถรับข้อมูลและก็เป็น คลิปวิดีโอที่ตอบคำถามพี่ๆน้องๆไปในคลิปนี้สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2554 นะครับไม่มีการซื้อขายในลักษณะเหรียญที่ผ่านการใช้งานเนาะพี่น้องเอาละก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ